ปักหมุดรอกันทั้งด้อมแล้วล่ะค่ะกับการหวนกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบ แปด ปี ของคู่จิ้นจิรานี เจมส์จิรายุและเบลล่าราณีค่ะ เรียกได้ว่าการกลับมาเจอกันครั้งนี้ทำเอาแฟนๆตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันหนักมากๆเลยนะคะ ในละครเรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ซึ่งเป็นละครแนวพีเรียดโรแมนติกคอมเมดี้รวมถึงไสยศาสตร์และอาคมค่ะ ส่วนในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมของพระนางนั้น ก็จะอยู่ในช่วงปลายของรัชกาลที่ ห้า นะคะ และล่าสุดทางค่ายก็ได้เปิดภาพสุดเซอร์ไพรส์ทำเอาแฟนๆกรี๊ดลั่นกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าคิวหนึ่งเปิดกล้องถ่ายทำแล้วจ้า งานนี้ทำเอาแฟนๆตื่นเต้นหนัก ทั้งคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานและนักแสดง และยังบอกอีกนะคะ ว่ารอคู่นี้กันอย่างใจจดใจจ่อกันเลยทีเดียวค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจิรานีกำลังจะกลับมาทวงบัลลังก์จิ้นกันอีกครั้งแล้วใช่ไหมล่ะคะเนี่ย ตื่นเต้นไม่ไหวกันแล้วค่ะ